ในอายะที่4ถ้าพี่น้องกลับเปิดไปในอายะที่4ในอายะที่4นะซึ่งในอายะที่4เนี่ย มันเป็นอายะที่ยาว ที่ผมจะอ่านให้ฟังแล้วก็จะเน้นย้ำให้กับท่านพี่น้องคือช่วงเวลาที่เราจะหยุด ในอายะที่4นะอินนะฟิรเอานะอะลาฟิลอารฎฟิลอารฎ ตรงนี้นะหยุดตรงนี้ มีใครอ่านจบไหมคือมีใครอ่านแบบ ทีเดียวจบเลยไหม ไม่ไหว ไม่ไหวยังไงงานไม่ไหวมันยาวก็ต้องหาที่หยุดใช่ไหมเวลาต้องหาที่หยุดของเขามันก็จะต้องออกเสียง ของเขาด้วย เราจะไปอ่านว่าอินนะฟิรเอานะอะลาฟิลอารฎฟิลอารฎฟิลอารฎ ตัวอะไรตกไป ตัวดอดตกไปใช่ไหม ตกไปถูกไหม ไม่ถูกเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะหยุดของเขาผมถึงบอกท่านพี่น้องว่าถ้าอ่านต่อไม่หยุดไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าจะหยุดอันเนื่องมาจากว่าลมหายใจของเรามันไปไม่ไหว เราต้องหยุดตัวเขาให้หมดฟิลอารฎฟิลอารฎนะมีตัวดอดอยู่ข้างหลังด้วยนะอันนั้นก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่อยากจะให้ท่านพี่น้องได้ ให้ความสำคัญเวลาที่เราหยุดนะครับนะนั่นคือในอายะที่3และในอายะที่4โทษทีในอายะที่4ท่านพี่น้องดูในอายะที่5มีอีกละ ในอายะที่5 ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض في الأرض นะเวลาที่เราจะหยุดถ้าไม่หยุดต่อเลยถ้าไหวต่อเลยได้ไหมได้เพราะฉะนั้น ฮะ ต้องดีครับ ฟิลอารบถ้าหยุดนะฟิลอารบฟิลอารบแต่ถ้าอ่านต่อฟิลอารฎวะนะญะละฮุม วะนะญะละฮุม ฟิลอารบต้องมีตัวดอดด้วยยังไงก็ต้องมีตัวดอดจะออกตัวเสียงเบาเสียงหนักแต่ต้องให้ออกปานกลางฟิลอารบ ฟิลบางคนไม่อ่านฟิลอาร์ ฟิลอาร์ เวลาผมอ่านฟิลอาร์ ท่านพี่น้องได้ยินตัวดอดไหม ไม่ได้ยินและในตัวจริงๆของเขามีไหม มีเพราะฉะนั้นฟิลอาร์ดุนแปลว่าอะไรอาร์ดุน แผ่นดินโลกถ้าอาร์ดุนอาร์ฟิลอาร์อาร์ แปลว่าอะไร ไม่รู้ผมไม่รู้ความหมายเหมือนกันลิบาอารออาร์ไม่รู้ความหมายแต่คำว่าอาร์บอาร์ดุนหรืออาร์บแปลว่าโลกหรือว่าแผ่นดิน นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราหยุดต้องหยุดของเขาให้ครบด้วยอะไรอีกอ่ะ